The Forest จะให้คุณรับบทเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตก โดยคุณจะต้องเอาชีวิตรอดในป่าลึกลับแห่งหนึ่งให้ได้ ซึ่ง gameplay หลายอย่างของเกมนี้ก็จะคล้ายกับเกม Survival ทั่วไปมีการหาทรัพยากรมาสร้างบ้านของตนเอง แต่จะเน้นความสมจริงมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นฉากไอเทมรวมถึงความสมจริงในการใช้ไอเทมกับสิ่งต่างๆในฉากด้วยครับ จุดเด่นของเกมนี้คือองค์ประกอบความสยองที่ได้เพิ่มเข้ามาในตัวเกม คุณจะได้พบกับศัตรูที่เป็นมนุษย์กินคนอันน่าขนลุก การดีไซน์อมนุษย์ในเกมนี้ค่อนข้างน่ากลัว มีวิธีการโจมตีผู้เล่นที่ชวนให้คุณรู้สึกหวาดระแวงมากกว่าปกติ และเมื่อเกมดำเนินไปคุณจะได้ต่อกรกับปีศาจโบราณอีกด้วย ใครที่เป็นคนขวัญอ่อนอาจจะต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยกันสักหน่อยนะครับ Rust เป็นเกมที่มีธีมอยู่ในโลกหลังการล่มสลายที่เหล่าผู้รอดชีวิตจะต้องใช้ชิ้นส่วนจากเศษซากอารยธรรมเก่าเพื่อสร้างอาณานิคมของตัวเองขึ้นมาใหม่ เกมมีการนำเสนอผ่านกราฟิกที่ดูสวยงาม สมจริงไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือฉากต่างๆก็ทำออกได้อย่างน่าสนใจ โดยเกมนี้เป็นเกมที่ผู้เล่นต้องตัดสินใจและดำเนินเรื่องราวด้วยการตัดสินใจของตัวเอง จะสามารถเอาชีวิตรอดได้ในระดับไหนขึ้นกับตัวผู้เล่นครับ ซึ่งจุดแข็งของ Rust ไม่ใช่ธีมของเกมเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ community ที่เรียกได้ว่าเข้มแข็งที่สุดเกมหนึ่งใน Steam โดยเราจะได้พบปะกับผู้เล่นหลายแบบหลายสไตล์ บ้างก็เป็นมิตรบ้างก็เป็นศัตรูแต่ถึงจะเป็นศัตรูก็มักจะมีวิธีฮาฮามาแกล้งผู้เล่นใหม่อยู่เสมอ เช่นจับกลุ่มวิ่งวนรอบตัวแล้วร้องเพลงกวนประสาท เป็นต้น รับรองว่าผู้เล่นใหม่จะได้รับประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมแน่นอนครับ หากจะพูดถึงตำนานเกม Survival ยุคบุกเบิกต้องมีชื่อนี้โผล่ขึ้นมาอย่างแน่นอน กับ Terraria ที่ออกวางจำหน่ายมาเวลานานกว่า เก้า ปีแล้ว แม้กราฟิกของเกมนี้จะค่อนข้างเรียบง่ายและตกยุค แต่ gameplay กลับมีความสนุกและลุ่มลึกอยู่มาก โดยเราสามารถสำรวจดาวที่เราอาศัยอยู่ได้ทั้งบนดินและใต้ดิน เพื่อค้นหาทรัพยากรสร้างที่อยู่อาศัยและสืบหาความลับที่ซ่อนอยู่ในดวงดาวพิศวงแห่งนี้ ซึ่งทางผู้พัฒนาก็ได้เพิ่มเนื้อหาให้ตัวเกมมีความสมบูรณ์มากขึ้น จนในที่สุดตัวอัปเดต Journey End ที่เป็นตัวสุดท้ายก็ได้เปิดให้ผู้เล่นอัปเกรดฟรี เรียกได้ว่า หากต้องการสัมผัส Terraria ที่สมบูรณ์ ตอนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดแล้วอีกทั้งเกมยังสนับสนุนในเรื่องของการเล่นกับเพื่อนๆด้วย ใครชอบเกมแนวนี้แนะนำให้ลองทำความรู้จักกับ Terraria เป็นเกมแรกๆเลยครับ เกมเอาชีวิตรอดในธีมสไตล์ไวกิ้งที่มีการผสมผสานระหว่างตำนานแร็กนาร็อกและเกมแนว อาร์ พี จี ไว้ด้วยกันโดยภายในเกมเราจะได้รับบทบาทเป็นนักรบที่ต้องทำภารกิจของเทพโอดินในโลกที่เต็มไปด้วย monster และพื้นที่ต่างๆให้ผู้เล่นได้ออกสำรวจอย่างทุ่งหิมะป่าทึบหรือทะเลโดยในแต่ละพื้นที่ก็เต็มไปด้วยทรัพยากรที่จำเป็นรวมถึงอันตรายมากมายเลยครับซึ่งระบบการเล่นหลักของเกมคือการทำตามภารกิจที่จะดำเนินเรื่องราวต่างๆไปเรื่อยๆ แต่ผู้เล่นยังคงต้องคำนึงการอยู่อาศัยของตัวละคร เช่นที่พักอาศัยสภาพอากาศหรือความหิวที่จะส่งผลต่อค่าสถานะของตัวละคร อีกทั้งในเกมมีระบบการต่อสู้ที่ผู้เล่นต้องหลบหลีก ป้องกันคอยโจมตีสวนกลับในการต่อสู้กับบอส และมีค่า stamina ให้บริหารครับ ถือเป็นเกม Survival ยุคบุกเบิกอีกเกมหนึ่งเลยครับ กับ Don't Starve ที่ล่าสุดออกเกมภาค Don't Starve Together บนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้คุณเล่นกับเพื่อนได้มาเป็นที่เรียบร้อย และก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างสูงเช่นเดิม ด้วยกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์มีทั้งความน่ารักและความเก๋ไก๋ในสไตล์ก็อดพร้อม gameplay ที่สนุกสนานและเป็นเอกลักษณ์ที่เห็นได้ในเกมนี้เท่านั้น ในเกมเราสามารถเลือกเล่นตัวละครต่างๆที่มีความสามารถต่างกันไปแก้ปัญหาเรื่องความจำเจในเกมแนวนี้ได้เป็นอย่างดี ทุกตัวละครจะมีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเอง บางทักษะของตัวละครจะจำเป็นในบางสถานการณ์ อีกทั้งเกมยังมีธีมในแนวแฟนตาซีที่น่าสนใจ ทำให้ Don't Starve Together เป็นหนึ่งในเกม Survival ที่ครบเครื่องมากทีเดียวครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด